อย่าปล่อยให้อาการปวดทำชีวิตของคุณไม่สนุก WeCare สหคลินิกออกแบบโปรแกรมที่จะช่วยลดอาการปวดอย่างยั่งยืน ผ่านการดูแลแบบองค์รวม เพื่อลดอาการปวดตึงเกร็งของกล้ามเนื้อ ฟื้นฟูเส้นเอ็นและข้อต่อ ในขณะเดียวกันก็ต้องเรียนรู้วิธีการเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ เพื่อที่จะลดอาการปวดได้อย่างถูกต้อง เมื่อเราทราบสาเหตุและจุดปวด วัสติ หรือการหล่อน้ำมันด้วยน้ำมันยาสมุนไพรอุ่นๆ เป็นสิ่งแรกที่เราจะทำเพื่อเรียกเลือดลมให้กล้ามเนื้อข้อต่อบริเวณนั้นๆ ฟื้นฟูได้ดีขึ้น อาการปวดก็จะลดลง ตามด้วยอบายังกา ทรีทเมนต์อายุรเวทที่จะช่วยปรับสมดุล ด้วยการกดรีดกล้ามเนื้อพร้อมกับน้ำมันยาสมุนไพรอุ่นๆ ให้กล้ามเนื้อที่ตึงเกร็งเกิดการคลายตัว อีกทั้งยังช่วยกระตุ้นให้เลือดลมไหลเวียนทั่วร่างกาย เมื่อบำบัดด้วยทรีทเมนต์แล้ว ในขณะเดียวกันจะได้รู้จักการผ่อนคลายร่างกายเพื่อช่วยลดอาการปวด พินดาสเวดะหรืออีลาคิชิ เป็นอีกหนึ่งทรีทเมนต์ของอายุรเวทที่จะช่วยทำให้กล้ามเนื้อเกิดการคลายตัว นั่นคือการประคบสมุนไพรอุ่นๆ ที่ปรุงพิเศษเพื่อแก้อาการปวด เป็นสมุนไพรสดที่มีฤทธิ์ช่วยในการรักษาข้อต่อเส้นเอ็น และเข้าอบสมุนไพรเพื่อขับของเสียออก ให้ผ่อนคลายและหลับสบายมากยิ่งขึ้น การนวดรักษาและการประคบสมุนไพรตามฉบับของการแพทย์แผนไทยก็ถูกจัดอยู่ในโปรแกรมนี้เพื่อเป็นการรักษาเฉพาะเจาะจงอาการ อย่างเช่น ภาวะปวดไมเกรน ปวดกล้ามเนื้อหลังล่าง ปวดเข่า เราจะดูแลอาการตามที่ลูกค้าเป็น หัวใจของการลดอาการปวดอย่างยั่งยืน คือการเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อด้วย Strength Training เข้าใจพื้นฐานการเคลื่อนไหวในมุมองศาที่ถูกต้อง โดยในโปรแกรมนี้คุณจะได้เรียนรู้ฝึกฝนและสัมผัสประสบการณ์กับโค้ชส่วนตัว Pain Relief Program ช่วยลดอาการปวดและพัฒนาคุณภาพการเคลื่อนไหว